ไข่กูอยู่ไหนไข่กูไหมเนี่ยไข่ กูอยู่ไหน ไข่กูอยู่ไหนเนี่ยไข่กูไข่ ใครเอาไข่กูไป นี่ใครเอาไข่กูไปเนี่ยเอ้ยรีบไปก่อนเร็วเร็วเร็วรีบไป ไข่กูไข่กู โอ้ นี่ฮะก็คือแผ่นเกมของวิลลี่ เขาเป็นเด็กชายที่ติดเกม บ้านนี้ไม่มีเกม ไปแล้วแป้ว แปด โอ้ไข่ไปเลยไข่กูไข่ ผมไม่รู้ผมผู้ชายเขาต้องมีไข่ไม่มีไข่แล้วผมจะอยู่ยังไงพ่อเฮ้ย ไข่ผมอะมันเด้งได้เออไข่ผมมันเด้งได้ด้วย ถ้าเอาไข่ผมไปพ่อไม่รู้หรอก อย่าปั่นไข่ผมเลยพ่อไม่รู้ไข่ผมเด้งได้เด้งได้แล้วพ่อไข่ผมมันเด้งได้มันเด้งได้อย่างนี้เลยดึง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 เลยพ่อ มันเด้งได้จริงๆพ่อเอ้ยไอ้ห่า fuck you กูจะเอาไข่กูจะเอาไข่กูเอาไข่กูขึ้นมาไม่เอา ไข่กู เฮ้ยพ่อไม่รู้หรอกถ้าพวกเราไม่มีไข่เราจะอยู่ยังไงเรื่องมึงดิ เฮ้ยพ่อมึงตายเฮ้ยพ่อกูตายเอ้ยพ่อกูยังไม่ตายเอาไว้ เรื่องของมึง พ่อไม่รู้หรอกคนไม่มีไข่มันเป็นยังไง อีนี่จะต่อยแม่งเลยเอาไงวะเก็บไข่ก่อนเก็บไข่เอ้ยเก็บไข่เก็บไข่เอ้ยอย่าอย่าอย่าพ่ออย่าปาดเออไข่กูแตกสลายไปแล้วเอ้ย ไม่ ไข่กูไข่ no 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 ไข่ไอ จูสลายแล้วไม่มีไข่ เฮ้ยไม่มีไข่กูไข่กู เฮ้ยพองใจ โอ้จูกูแตกสลายเฮ้ย no ไข่กู เฮ้ยไข่ไม่ไข่ แหลกไปชิ้นๆเลยไข่อะ เฮ้ยเหลือหนึ่งเว้ยเหลือหนึ่ง โอ้โลกโชคดีเหลือข้างหนึ่ง ยังโชคดียังเหลือข้างหนึ่ง ไข่ยังเหลือข้างหนึ่ง นี่ทิ้งแม่งไม่เอาละ